การเลือกใช้ซอฟต์แวร์ประยุกต์ด้านการบริหารทรัพยากรมนุษย์ 1. กลุ่มธุรกิจผลิตภัณฑ์ซอฟต์แวร์ ในกลุ่มธุรกิจนี้ผลิตภัณฑ์ซอฟต์แวร์ต่างๆ เป็นสินทรัพย์ทางปัญญา ซึ่งบริษัทเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ และเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้หลักให้กับบริษัท กลุ่มผลิตภัณฑ์ทางด้านซอฟต์แวร์ของบริษัทสามารถแบ่งออกได้เป็นสองกลุ่มใหญ่ ได้แก่ 1.1 กลุ่มซอฟต์แวร์โปรแกรมประยุกต์ บริษัทเริ่มจากงานด้านการบริการ พัฒนาโปรแกรมตามความต้องการของลูกค้า เมื่อทำการพัฒนาเรียบร้อยแล้ว จึงนำมาเป็นซอฟต์แวร์โปรแกรมต้นแบบ และเป็นสินทรัพย์ทางปัญญาเพื่อนำไปประยุกต์ใช้กับองค์กรประเภทเดียวกันหรือมีระบบการใช้งานใกล้เคียงกัน และนำไปประยุกต์ใช้กับลูกค้ารายอื่นได้ต่อไป โดยบริษัทเพียงปรับเปลี่ยนในส่วนของรายละเอียดที่แตกต่างจากโปรแกรมต้นแบบที่มีอยู่ให้เข้ากับระบบขององค์กรนั้นๆ และต่อมาบริษัทจึงทำการพัฒนาซอฟต์แวร์โปรแกรมดังกล่าวขึ้นเป็นซอฟต์แวร์สำเร็จรูปที่ลูกค้าสามารถซื้อและนำไปใช้ได้ ปัจจุบันซอฟต์แวร์โปรแกรมประยุกต์ที่บริษัทพัฒนาขึ้น ได้แก่ ระบบบริหารงานทรัพยากรองค์กร ระบบสำนักงานอัตโนมัติแบบไร้กระดาษ ระบบทะเบียนและวัดผลนักศึกษา ระบบบริหารงานธุรกิจโรงพิมพ์ ระบบบริหารงานธุรกิจค้าปลีก ลูกค้าร้อยละ 80 ของบริษัทเป็นหน่วยงานของภาครัฐ ที่เหลืออีกร้อยละ 20 เป็นภาคเอกชน องค์กรใหญ่ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญในการใช้ซอฟต์แวร์เพื่อมาปรับปรุงระบบการบริหารการจัดการ รวมถึงระบบสำนักงานอัตโนมัติ เพื่อการจัดเก็บเอกสารให้มีความสะดวก ถูกต้องแม่นยำ และมีความทันสมัยมากขึ้น ปัจจุบันบริษัทมีโปรแกรมซอฟต์แวร์ประยุกต์ที่พัฒนาเสร็จและพร้อมจำหน่ายให้กับลูกค้า หรือสามารถปรับเปลี่ยนเพื่อให้เข้ากับลูกค้าแต่ละรายได้ทันที ดังต่อไปนี้ 1 โปรแกรมเพื่อการบริหารทรัพยากรขององค์กร เป็นโปรแกรมที่ช่วยให้การบริหารทรัพยากรขององค์กรเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถนำผลการวิเคราะห์มาช่วยในการวางแผนของผู้บริหารได้ โปรแกรม PMIS สามารถใช้ได้กับหน่วยงานราชการหรือองค์กรเอกชน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานภายในองค์กรให้สามารถหาข้อมูลและจัดทำรายงานได้โดยง่าย โดยระบบงานต่างๆ สามารถทำงานได้ทั้งแบบอิสระแยกจากกันหรือเชื่อมโยงแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกัน ประกอบไปด้วยระบบงานแต่ละระบบดังนี้ ระบบวางแผนงบประมาณแบบมุ่งเน้นผลงาน เป็นระบบงานที่ใช้เพื่อการบริหารงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำงบประมาณรายรับและงบประมาณรายจ่าย ระบบบัญชีการเงินและระบบบัญชีต้นทุน เป็นระบบที่ใช้เพื่อการบริหารที่เกี่ยวข้องกับบัญชีแยกประเภท บัญชีเจ้าหนี้ บัญชีลูกหนี้ การควบคุมการเงินและการจ่ายเงิน และการคำนวณต้นทุนกิจกรรมในลักษณะของ Activity Based Costing โดยจำแนกรายการตามแผนงาน ฝ่าย แผนก หน่วยงาน และกองทุน และสามารถรองรับการเชื่อมต่อข้อมูลกับระบบอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ระบบบริหารงานสินค้าคงคลังและการจัดซื้อ เป็นระบบการบริหารงานสินค้าคงคลัง โดยรองรับการทำงานต่าง ๆ ได้แก่ การจัดซื้อและการจัดจ้าง การตรวจรับพัสดุ การเช่า การแลกเปลี่ยน การควบคุมการจำหน่าย และการควบคุมการเบิกจ่ายสินค้าคงคลังและวัสดุใช้สอยสิ้นเปลือง เป็นต้น ระบบการจัดการสินทรัพย์ เป็นระบบที่ควบคุมทะเบียนสินทรัพย์ในองค์กรพร้อมกับการคำนวณค่าเสื่อมราคาสะสม ระบบบริหารงานบุคลากรและเงินเดือน เป็นระบบงานที่ควบคุมงานที่เกี่ยวข้องกับงานบุคคลและเงินเดือน เช่น ประวัติบุคลากร การเลื่อนขั้นตำแหน่ง การปรับเงินเดือน ประวัติการอบรม การคำนวณเงินเดือน ภาษี 2 โปรแกรมระบบสำนักงานอัตโนมัติแบบไร้กระดาษ เป็นโปรแกรมสำหรับการบริหารงานสำนักงาน โดยมุ่งเน้นในเรื่องการลดการใช้กระดาษในสำนักงาน และช่วยให้การจัดเก็บค้นหาเอกสารทำได้อย่างรวดเร็ว และในองค์กรสามารถติดต่อสื่อสารกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประกอบไปด้วยระบบต่างๆ 3 โปรแกรมระบบทะเบียนและวัดผลนักศึกษา เป็นโปรแกรมสำหรับงานบริการนักศึกษาในระดับมหาวิทยาลัย ควบคุมกระบวนการทำงานต่างๆ ดังต่อไปนี้ ด้านรับสมัครนักศึกษา เป็นระบบในการจัดเตรียมข้อมูลเบื้องต้น ตั้งแต่รับสมัครสอบจนกระทั่งรับเข้าเป็นนักศึกษา ด้านหลักสูตร เป็นระบบในการกำหนดหลักสูตรและแผนการศึกษาในแต่ละปีการศึกษา รวมทั้งรายละเอียดตารางสอนและตารางสอบ ด้านทะเบียนนักศึกษา เป็นระบบเกี่ยวกับข้อมูลนิสิต นักศึกษา อาจารย์ และเจ้าหน้าที่ รวมถึงคณะ สาขา และกลุ่มวิชา นอกจากนี้ยังรวมถึงการกำหนดวิธีการลงทะเบียน ด้านการเงินและการบัญชี เป็นการบริหารด้านการชำระเงินทั้งหมด ด้านการประมวลผลการเรียน เป็นการจัดการผลการเรียน การออกใบรับรองต่างๆ และการออกรายชื่อที่นั่งรับใบประกาศวุฒิและใบปริญญา 4 โปรแกรมระบบบริหารงานธุรกิจโรงพิมพ์ เป็นระบบที่ใช้สำหรับผู้ประกอบการในด้านธุรกิจโรงพิมพ์ ประกอบไปด้วย ระบบประเมินราคา และระบบควบคุมในการผลิตและออกแบบ ซึ่งสามารถใช้เชื่อมต่อกับระบบบริหารทรัพยากรขององค์กร หรือ PMIS ได้ 5 โปรแกรมระบบบริหารงานธุรกิจค้าปลีก เป็นระบบการจัดการข้อมูลเพื่อช่วยในการบริหารงานธุรกิจค้าปลีก เช่น ห้างสรรพสินค้า ซุปเปอร์มาร์เก็ต ร้านหนังสือ ร้านขายเสื้อผ้า ร้านอาหาร ร้านอะไหล่ โดยเริ่มการจัดการตั้งแต่การสั่งซื้อสินค้า การควบคุมสต็อกสินค้า ป้ายราคาสินค้า ข้อมูลสมาชิก รวมถึงการวิเคราะห์ข้อมูลทางการตลาด ทำให้สามารถให้การบริการลูกค้าได้อย่างรวดเร็วและถูกต้องมากขึ้น ทั้งยังทำให้สามารถบริหารปริมาณสต็อกสินค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อรองรับการจำหน่ายสินค้า นอกจากนี้ยังสามารถดูรายงานสรุปการขายตามหมวดสินค้า และรายงานกำไรเบื้องต้นได้ทันที ตลอดจนการออกรายงานภาษีซื้อและภาษีขาย เพื่อยื่นทางกรมสรรพากร เหมาะสำหรับธุรกิจที่มีสาขาจำนวนมากและต้องการเชื่อมโยงข้อมูลจากสาขาไปยังสำนักงานใหญ่ โดยไม่ต้องการเช่าคู่สายแบบ รีเซนทรัลไลซ์ ซึ่งทำให้เกิดค่าใช้จ่ายที่สูง แต่อาศัยหลักการทำงานโดยการเชื่อมต่อแบบ รีโพแคส ด้วยโปรแกรมที่บริษัทได้พัฒนาขึ้น ทำให้การเชื่อมโยงแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างสำนักงานใหญ่กับสาขามีความทันสมัยอยู่ตลอดเวลา นอกจากนี้ ระบบงาน RMS สามารถปรับปรุงเพื่อเชื่อมต่อข้อมูลกับโปรแกรมบัญชีของ โอแคลและ SAP ได้อีกด้วย 6 โปรแกรมเครื่องมือที่ใช้ในการสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ โดยหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ที่สร้างขึ้นจะสามารถพลิกหน้าหนังสือได้เหมือนกับการอ่านหนังสือจริงในรูปแบบกระดาษ และมีฟังก์ชันที่ผู้อ่านได้รับความสะดวกอีกเช่น การคั่นหน้า และการทำสีเน้นข้อความ การสร้างสารบัญเพื่อเชื่อมไปยังหน้าที่ต้องการ และยังสามารถเพิ่มวีดิทัศน์หรือเสียงในหนังสือได้อีกด้วย จบการนำเสนอค่ะ